นึกว่าจะงานง่ายๆซะแล้วครับ RXZ คันนี้ ไอเราก็ปิดการขายไปแล้วด้วย ลูกค้ามัดจำมาจองมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ราคาที่เปิดไปก็เบาๆฮะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท คิดว่าน่าจะเก็บงานแบบเล็กๆน้อยๆทั่วๆไปนะ ที่ทำไปนะตอนแรกสำหรับ RXZ คันนี้นะ ก็เปลี่ยนไฟท้าย นี่ นะครับ ที่ทำไปมีเปลี่ยนไฟท้าย เปลี่ยนไฟเลี้ยวให้ซ้ายขวาใส่แบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชิวหน้าให้ใหม่ นี่ชิวหน้านะครับ อ่าชิวหน้าก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็ เช็คระบบไฟต่างๆทำเสร็จแล้ว กะว่าแบบเออ คงไม่มีอะไรแล้วแหละ <laughs> ที่ไหนได้ครับ อย่างที่เห็นนี่ นี่ ก็คือ ช่างลามันมีอะไรบ้างนะ รถคันนี้ที่เจอปัญหาที่จะต้องแก้
เอ่อลูกปืนข้างข้อแตก
โอ้โห
ซีลข้างข้อรั่ว
โอ้โห
ต้องผ่าเครื่องครับ
ต้องผ่าเครื่องนะ สรุปว่า RXZ คันนี้ผมต้องผ่าเครื่องให้นะครับ ไม่งั้นก็ส่งงานไม่ได้นะครับ แต่ แต่ มันดีตรงที่ว่า คือลูกค้าจะได้รถที่สมบูรณ์กว่าเดิม แต่ผมก็ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ในเรื่องของการผ่าเครื่องเนี่ยแหละครับ นะ แต่ก็ถือว่าให้กำไรกับลูกค้านะ ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็ถือว่า เป็นรถที่ขายราคาถูกๆครับ แต่ว่า ต้องมาทำเยอะมาก ก็ถือว่าเป็น นี่แหละ ก็นานๆทีเจอ กะว่าจะเก็บแบบ น้อยๆซะแล้ว โอ้ย <laughs> แต่ลูกก็ยังสวยอยู่นะ ลูกลูกสวยครับ ลูกเสื้อดีว่าดีว่ามันไม่ต้องไปไปคว้านเปลี่ยนลูกอะไรเพิ่มเติมนะ นี่ RXZ นะครับ ก็ถือว่าให้กำไรลูกค้าไป แล้วก็ราคาที่ผมขายไป หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนี่ คือไม่ได้บวกเพิ่มด้วยนะครับ ผ่าเครื่องให้ เพราะถ้าไม่ผ่าเครื่องก็ไม่สามารถที่จะส่งมอบรถ ให้กับลูกค้าได้นะครับ เอาเป็นว่า อ่ะ เอาหน่อย <laughs> เดี๋ยวลูกค้าจะได้รถดีๆไป แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง <coughs> ไป ซื้ออะไรมาใส่ให้กับ รถคันนี้นะฮะ นี่ แล้วล้างให้ด้วยนะ ล้างแบบล้างเขาเรียกว่าเป็นคราบน้ำมัน คราบยางที่มันละลายติดอยู่กับตัวรถนะครับ มันก็โอ้โหรถอันนี้เป็นรถที่แบบคนแก่เขา ขี่มาแล้วก็เขาก็จอด ก็เขาขี่นะขี่อย่างเดียวจริงๆ เดี๋ยวเอาเป็นว่า เอารับรถไปนี่ใส่ปิ๊งอย่างแน่นอนนะครับ นะก็ บริการ ด้วยความเต็มใจนะฮะ นี่แหละ ไม่ดีผมไม่ส่งนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคส ที่เอามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับอ่ายังไงก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ <laughs> มันก็นานๆทีเจอฮะไม่เป็นไร แต่ว่าก็เป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้านะฮะชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ